ทุกคนวันนี้ผมก็จะมาหารหัสมาแลกนั่นเอง กับรหัส Roblox King Piece King Piece Arena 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 โหด โหด เดี๋ยวค่อยเปิดให้ดู แล้วกัน ถ้าใครอยากแลก add ไลน์มาเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะ เออ หลังคลิป หลังคลิป ยานทันนิกทันนิกแมน กดได้ อือฮึ อ่าเนี่ยไม่เชื่อดูยานสเนคแมน สตาร์ท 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 ดูนี่เออ ไอรหัส map อื่นไปดูเอาเองบอกบอกไว้ก่อน Blox Fruits map นี้ไม่โหด อ่าฮะถ้าจะแรกก็ ทักไลน์มาได้นะ คิว อาร์ code เดี๋ยวใส่ให้ใต้คลิปก็ คลิปนี้ก็ขอลาไป ลาไปก่อน นะครับ คลิปหน้า เจอกันใหม่ ในรูปแบบ แจกรหัส Roblox ต้องถึงห้าสิบ sub นะ โอเคไหม นี้ก็ขอลาไปก่อนนะ see you see you again บ๊ายบาย